ท่านผู้ชมครับเกิดเป็นคนนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ บางคนก็อาจจะรังเกียจนะฮะว่าโอ้โหการค้าการขายนะบางคนมองว่าเป็น เรียกว่าเฮ้ยมาขายอะไรพวกนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วแหม คิดว่าจริงๆแล้วคิดว่าโลกยุคปัจจุบันก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าไม่ดูถูกแล้วนะฮะ
โอ้คุณเก่งสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยเขาจะดูถูก
เออสมัยก่อนเขาว่า ใช่ใช่สมัยก่อน
ข้าราชการเป็นอาชีพที่ได้รับการยกย่องคนกินเงินเดือนมีเกียรติ
อืม ใช่ใช่
แม่ค้าเนี่ยถือว่าอุ้ยเป็นแม่ค้า
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่ค้าสมัยเนี้ย ไปดูถูกแม่ค้าโอ้โหเลิกคุยเลยสมัยก่อนแม่ค้าเนี่ยเขาถือว่าโอ้ ไม่มีอะไร
เออใช่แล้วก็คล้ายๆกึ่ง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 ว่าเหมือนกับว่า
เป็นคนอีกระดับหนึ่งอะไรเนี่ย
เออเป็นคนอีกระดับหนึ่ง
ฉันแต่งตัวดีทำออฟฟิศ
อ่า
นะคะแต่ไม่มันคนละอย่างแล้ว
แต่ก็อย่างที่ว่านะฮะเขาเรียกว่ามุมมองหรือทัศนะมันก็เปลี่ยนไปตามกาลยุคสมัยนะฮะยุคปัจจุบันนี้ต้องถือว่าโอ้โหคนที่ทำการค้าเป็นนี่นะฮะ
อืม
เรียกว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเรียกว่า มันธุรกิจนะฮะมันจำเป็นที่จะต้องมีคนที่
ใช่ค่ะ ยิ่งมาก่อนขายอาหารด้วยจะโดนดูถูกอะไรประมาณนี้นะคะ
เออ ใครที่
เป็นประมาณ
ยิ่งยุคนี้แต่ยุคนี้นะฮะใครที่มีหัวการค้าเนี่ยนะฮะ
อืม
เรียกว่าหัวหน้าเนี่ยก็ต้องการนะฮะ
ใช่ค่ะ
และวันนี้นะฮะเราจะมาดูมือ
แต่ถ้าคนเป็นหัวการค้าไปเป็นลูกจ้างก็ทำให้เขารวย
ฮะ ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องเป็นลูกจ้าง
เออ
เป็นลูกจ้างเพื่อเรียนรู้
เอออันนี้สำคัญแล้วแต่สเต็ป
ฉะนั้นพี่ใครดวงดีมาหาพี่พี่บอกคุณอยากทำอะไรคุณเรียนจบแล้วคุณอยากเป็นอะไรคุณต้องไปเป็นลูกจ้างในบริษัทนั้น
ครับ
พอคุณรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณปี2ปี
อืม
ตรงนี้คุณรู้เข้าเส้นแล้วคุณไม่ควรจะอยู่ควรจะออกไปอยู่อีกบริษัทหนึ่ง
อืม
เพื่อเรียนรู้ต่อไปหรือเข้ามหาลัยไม่ต้องเสียเงิน
อืมอืม ใช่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 
นั่นนะคือประสบการณ์แต่ถ้าคุณพอแล้วคุณก็ทำเองได้
อันนี้ อืมนะฮะ
ไม่มีจบออกมาแล้วคุณไม่มีประสบการณ์จะไปทำเลยมันยาก
มันเขาเรียกว่าไป
ใช่
เขาเรียกอะไรถ้าจะไปล้มคุกล้มคานเองนี่
อ่า
คุณก็ต้องที่จะต้องมีต้นทุนที่
ใช่
เช่นอาจจะมีพ่อแม่รวยอย่างเงี้ยอันนี้ไปเสี่ยงเล่นได้
ใช่ อ่า
นะแต่ถ้าคุณแบบว่าไม่มีพ่อแม่รวยนี่คุณต้องใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง
ถ้าพ่อแม่รวยไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ใช่
ก็บางคนพ่อแม่เขาให้เอาไปเสี่ยงไงแล้วก็ล้มมันก็ล้มอยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไร
พอล้มแล้วจะเป็นบทเรียนให้เขาเอง
ก็ไม่เป็นไรแม่ก็สบายไป
นะฮะ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าโดย
ค่ะ
step ทั่วๆไปควรที่จะแบบค่อยๆไปเรียนรู้
ต้องเรียนรู้ค่ะนะคะต้องเรียนรู้
นะฮะอันนี้สำคัญมาก นะแล้วตอน
ต้องมีประสบการณ์
แล้วดูอันนี้ถือเป็นมือหัวการค้าเลยฮะดูยังไงฮะมือหัวการค้าเนี่ยฮะ
โอเคนะคะ คนนี้มาหาเนี่ยนะคะดูลายมือนะคะ
ครับ อืม
คนนี้เนี่ยนะคะ
ดูที่มือไหนฮะมือหัวการค้ามือซ้ายมือขวา
นะคะถ้าไปเรียนนะคะ
อ๋อเอาดูตรงนี้ก่อน
ถ้าไปเรียนเนี่ยนะคะเพื่อจะไปเจ้าคนไหนคนเขาก็ไม่ไปอยู่แล้ว
เออ
นะคะ คนนี้เนี่ยการเรียนไม่ได้ดี
ครับ
นะคะแต่อย่ามองว่าปัจจุบันนี้อย่ามองว่าไอ้คนที่มันตั้งใจเป็นหัวการค้านั่นนี่นั่นนี่นั่นไม่ใช่จะได้3ได้4นะ
อืม ฮะ
แต่เป็นเด็กที่เรียนรู้ไอ้หนูก็อยากรู้ไอ้นี่ก็อยากรู้มันไปลองผิดลองถูกของมัน
เออ เออเออ
พวกนี้บางทีมันฉลาดกว่านะบางคนเด็กแหมจบสี่ฉันจะทำเงินเดือนอะไรนะคะแต่เสร็จแล้วไอ้คนนี้มันออกไปมันฉลาดกว่าเยอะ
เออใช่แล้วส่วนมากเป็นอย่างนั้นเลยนะมันบางทีเราจะเห็นเอ้ยเพื่อนๆเรามึงเรียนก็ไม่เก่งไม่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอไปพอในใช้ชีวิตจริงไอ้บ้าไอ้เวียนมึงแซงเป็นระดับเป็นโอ้โหเป็นหลงจู้เป็นอะไรไม่รู้โอ้โหสารพัดนะ
ถูกต้อง แต่ประสบการณ์ อ้าว ประสบการณ์ไง
เออ
นะคะประสบการณ์
อืม
ใช่
อย่างคนนี้เป็นไงฮะมีอะไรที่เป็นเบาะแสชี้
คนนี้อันนี้นะเดี๋ยวดูนะคุณเก่งเอาแมวมาดูนะ
ชี้ ฮะ อยากจะรู้แล้วครับว่ามันดูตรงไหนฮะ
โอเค คนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าไปลงทุนทำอะไร
เออ
ก็เสียเครดิตเส้นตัดนี้เครดิตเสียหมดถ้าไปลงทุนน่ะ
อ๋อฮะ
ไม่ประสบความสำเร็จหรอก
เออ
คนนี้เห็นไหมเส้นใจเป็นเกลียวเชือก
ฮะ อ๋อ
เห็นรู้จักเชือกไหม
เขาเรียกว่ารู้จักเป็นซิกแซกงี้เหรอฮะ
โอ้โห
ซิกกระแซกซิกกระแซกซิกแซกซิกแซก
คนนี้น่ะมันชอบใต้โต๊ะชกใต้เข็ม ชดเขาเรียกว่าชกใต้เข็มขัด
อ๋อพลิ้วสะบัดเป็นเกลียวเชือกเอ้ยเป็นเกลียวคลื่น
โอ้โห มันไม่ได้ผิวอ่ะมันเกินพลิ้ว
มันเกิดปี
ไอเนี่ยล็อบบี้ยีดไปเทาๆเลย
อ๋อ อ๋อล็อบบี้ยีสด้วยถือว่า
คนนี้ต้องไปแนวนี้วันนี้ก็มีมาคนหนึ่ง
คือ แล้วที่มันขาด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 ถือว่าขาดไหมฮะหรือว่าอะไรที่มันไม่ถือว่าขาดใช่ไหมที่ว่า
คือเนี่ย คนนี้เนี่ยนะเรื่องงานเนี่ยจะให้เขารับผิดชอบเต็มเปี่ยมแบบคนทำเงินเดือนไม่ใช่พอใจก็ทำไม่พอใจก็ทำดูเชือกคุณเก่งรู้จักเชือกไหมเชือกวานิลา
อ๋อ ครับครับครับเป็นเกลียว
ที่เป็นเกลียวแต่นี่มันออกคลายๆนี่แหละไปจับดูได้เลยนะคนนี้เป็นคนที่หัวซิกแซก
ครับ อ๋อ
เดินไม่ตรงแนว
อืมอ๋อเดินเรียกว่าอ๋อ
นะคะ เห็นไหมโอ้โหเป็นทั้งหมดเลย
อ๋อ
ถ้าใครร่วมหุ้นกับคนนี้ล่ะ งานของเขาที่จะได้เงินนั้นมาจากงาน
อืม
connection ล็อบบี้ยีด
อ๋อเป็นล็อบบี้ยีสก็เรียกว่าต้องเรียกว่า
ใช่ เท้าเท้าอ่ะ
มีตะเทาอีกต่างหาก
ดื้อเห็นไหม
ไม่เทาได้ไหมไม่เทาได้ไหมล็อบบี้ยีสแบบไม่เทา
เขา ก็แล้วมันจะมาได้ไงอ่ะ
<laughs> อ๋อล็อบบี้ยีสนี่ต้องเทาหน่อย
นะ เห็นไหมฮะกล้าแสดงออกไหมแล้วมือแข็งด้วยนะ
เออ อ๋อเหรอ เออ
กล้าที่จะแสดงออกกล้าพูดกล้าเจรจาดื้อ
ครับครับ
ลายมือไม่สวยแต่รวยได้
อ๋อ
เห็นไหมฮะเอ๊ะวิกตอรี่ไม่มีคนนี้ไม่มีเงินแต่มีหลักทรัพย์เยอะ
อืม อ๋อเหรอครับ
เห็นไหมฮะดูสิ เส้นเสามีเส้นนะงานมันทำทุกอย่างที่ขวางหน้า
อ๋อเส้นเล็กๆนี่นะฮะ
อ้าวก็เนี่ยก็เส้นเสาทั้งนั้นนะงานทั้งนั้น
เออแต่ก็เป็นเส้นเสาเห็นบางๆนี่ตัวแสบอ๋อ
งานเยอะ งานเยอะ อ่ะ
นะครับอ้าว
นะคะ
นี่เรียกว่า
ให้เห็นนะคะว่าคนเส้นใจเป็นเกลียวเชือกจะเป็นในลักษณะนี้
ครับ
อย่าไปมองว่าเขาไม่ดีนะคะแต่ว่านิสัยเขาชอบแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเราจะคบเขาเราก็ต้องมองว่าเราก็ต้องทันนะต้องทันคนนี้ค่ะเพราะเขาก็ปลาไหลตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืมอืม เออ <laughs> นะครับ
โอเค
อ้าวเรียบร้อยนะฮะชัดเจนนะครับ
ท่านได้ความรู้พอสมควรทีเดียวนะคะสำหรับชมรายการนี้
ครับ ครับ
อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ดิฉันอายุ 74 แล้วจะได้อยู่ถึงประมาณ
ครับ
90 นะคะ
ครับถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ